นี่ วิธีการหาแมงดาครับผม มันมีไข่อยู่ครับ เราก็สุ่มปุ๊บแล้วก็งมหารอบๆ ครับ ถ้าอยู่ก็ เห็นไหม
ไม่เห็น
อ๋อ สงสัยจะหนีแล้วหรือเข้าไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ
น่าจะอย่างนั้น
นี่ไข่มันครับ ลักษณะไข่มันนะ อันนี้เดี๋ยวให้มันออกครับ แต่ถ้าสมัยแต่ก่อนนี่เยอะๆ นี่จะเอาไปกินครับผม ทอดยังอร่อยเลยครับ ทอดมันตุ้ยเลยแหละ แต่เราไม่เอาเนาะ เราจะจงไว้ทำแนวครับ เพราะว่ามันหายากครับช่วงนี้ นี่อีกรังหนึ่งครับ นี่ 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 นี่ครับ
ลองดู
ลองครับ ก็
เจอครับ
นี่ โอ้โห ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวผู้แล้วเนาะนี่เนาะ
ตัวผู้
ตัวผู้ โอ้ เกี่ยวจอดเลย อ้าว หมานแล้วครับ มันไข่แล้วมันก็นะครับ เดี๋ยวมันก็ออกเองมันเนาะ แค่เฝ้า ตัวผู้มันเฝ้ารังเฉยๆ ครับผม นี่ก็เอาไว้ครับ ไว้ให้มันออกเนาะ เราได้ตัวแล้วเราก็เอาไข่ไว้ครับ ถ้าเป็นตะกอนี่ไม่รอดครับ เอาไปแน่นอน เออ นี่แหละครับ แต่ก่อนเขาหาแบบนี้แหละ